เนมาร์การสัมผัสบอลที่เหมือนปลุกโลกทั้งใบ ทั้งโลกมองนักฟุตบอลคนนี้เหมือนเหรียญสองด้านครับ บางคนบอกว่าเขาคือของจริง อยู่บนบัลลังก์เป็นรองแค่โรนัลโดกับเมสซี่เท่านั้น เขามีทุกสิ่งที่จะทำให้โลกหันมามอง เขาโลดแล่นบนผืนหญ้ากับสไตล์แซมบ้าอันแสนสวยงาม แต่ในเหรียญอีกด้าน นี่คือนักเตะที่หลายคนมองว่าชอบพุ่งล้ม สำออย เล่นฟุตบอลด้วยทัศนคติลบๆ นั่นคือเหรียญทั้งสองด้านครับ แต่ไม่ว่าใครจะมองยังไงก็ตาม เนมาร์ก็ยังคงเป็นเนมาร์เสมอ เขาย้ำเสมอว่าเขาเกิดมาเพื่อมีความสุข ไม่ใช่สมบูรณ์แบบ เขายังเล่นฟุตบอลในแบบฉบับของตัวเอง ที่มีแค่เขาคนเดียวในโลกเท่านั้น และเขาคือหนึ่งในคนที่เมื่อลงสนาม และสัมผัสกับลูกฟุตบอล มันเหมือนกับการปลุกโลกขึ้นมาทั้งใบ โรนัลดินโญ่บอกว่านักเตะคนนี้อัศจรรย์ และเป็นนักเตะที่สุดยอดของโลก เขาบอกเองด้วยซ้ำว่าเนมาร์คือทายาททางฟุตบอลของเขา ชาบี้ เอร์นันเดส